สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปกันกับกิจกรรมปฏิบัติการล่าปลาต่างถิ่นกับน้องคี <laughs> น้องคีอีกแล้วเหรอเพราะคุณได้พบกับนักล่าผู้ปลดปล่อยที่แปลกประหลาดคนหนึ่งซึ่งกำลังตามล่าเหยื่อเอาน้องคีไม่อยู่คุณ และพยายามรับมือกับวิกฤตทางนิเวศวิทยาที่อาจเกิดขึ้นอย่างสุดกำลังในน่านน้ำแห่งหนึ่งทางทิศใต้ของท่าเรือลูมิดอสนะคะก็ มันก็จะเป็นเขตฟองเตนเนาะคุณ แต่ว่าผู้เล่นใหม่ก็สามารถไปได้สำหรับคนที่แรงผจญภัยถึงเลเวล 20 และสำเร็จ quest บทเพลงแห่งมังกรและอิสรภาพสามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้นะคะ ส่วนช่วงเวลากิจกรรม ก็จะมีทั้งโหมดร่วมมือแล้วก็โหมดประลองด้วยเนาะคุณเราสามารถรับคะแนนจากการจับปลาได้ในกิจกรรมทั้ง2โหมดนี้เลย และซึ่งมันจะคะแนนสูงสุดมันจะรับเพิ่มได้ในทุกๆ2วัน เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีเวลาเล่นแน่นอนแต่กิจกรรมเนี้ยมันอยู่ประมาณ1สัปดาห์ครึ่งเนาะก็12วันไม่ถึงสัปดาห์ครึ่งหรอก แล้วก็มีรางวัลพิเศษก็คือเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเนี่ยเป็นน้องปลานะคะ <laughs> น้องปลาพิเศษ แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์เรียกว่าเป็น พวก up level อะไรของอาวุธเลื่อนขั้นอาวุธนะคะของเมืองฟองเตนเนาะคุณ เราสามารถกดไปยัง quest ได้เลยสำหรับคนที่ quest มัน run แล้วมันจะอยู่ในส่วนของ quest โลกแต่ถ้าคุณหาไม่เจอ มันจะอยู่ในอันสุดท้ายนี่นะคะ เลือกอันที่เลื่อนหาอันที่มีสีฟ้า เพราะว่ามันจะเป็นอันที่แบบจำกัดเวลานิดนึงเนาะถ้าคุณกดนำทางปุ๊บมันจะ run ให้คุณมาตรงนี้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะไม่ <laughs> ได้เปิดตรงนี้ มันจะมีอันจุดตรงนี้ที่เปิดนะคะ ก็เราแนะนำว่าคุณมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาที่ลิฟต์ด้านบนตรงนี้ได้เลย แล้วก็ ไหลมาเรื่อยๆค่ะ <laughs> ไหลมาเรื่อยๆมันมีเรือรางนะคุณก็คุยกับ NPC แล้วก็ไหลมานะคะ แล้วก็สามารถกระโดดมาแล้วก็กระโดดลงตรงนี้แล้วก็เปิดเสาตรงนี้ได้เลย ระหว่างทางมันจะไม่มี quest อะไรเป็นพิเศษที่คุณจำเป็นต้องรับเนาะ ซึ่ง quest ที่มันจำเป็นต้องรับจะอยู่นอกทางหมดก็ค่อนข้างสบายใจได้ แต่ในกรณีเดี๋ยวเราขออนุญาต teleport มาตรงนี้นะคะ teleport มาแล้ว วันนี้จะมีเสียงที่ไม่พึงประสงค์นิดนึงขออภัยด้วยนะคุณ <laughs> เราเสียงเราก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เลย ลดความเรียกว่า ไม่ทำให้ตัวเองเย็นเกินไปนะคะ <laughs> ไม่ปกติเอาพัดลมจ่ออะไรประมาณนี้โอเค เราวิ่งมาตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวคุยกับนักตกปลาประหลาดตรงนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตเป็นสรุป ย่อละกันนะคะ ไม่ได้ให้คุณอ่านทุก คือเราจะไม่ได้อ่านทุกอันเนาะเฮ้ยมีแพลตฟอร์มอันนี้ให้เล่นด้วยหรอหมายถึงเป็นพื้นที่ขึ้นมาเลยเหรอสวัสดีคุณจาร่า คุณจาร่าเป็นนักล่าผู้ปลดปล่อยนะคะ แล้วเขาก็คือเราก็มาคุยกับคุณเขา รู้สึกว่าคุณจาร่าจะเป็น NPC ที่เราเคยเจอ อันนี้ใน gameplay นะคะ เดี๋ยวเล่าก่อนว่าคุณจาร่าเขามาช่วยจับปลาต่างถิ่นที่มันมารุกรานในเขตน่านน้ำเนื่องจากว่ามีนักธุรกิจกลุ่มหนึ่งที่มีความเชื่อแปลกๆ เขาเอาปลาแบบต่างถิ่นเข้ามาปล่อยในเขตน่านน้ำฟองเตนอะไรประมาณนี้เนาะคุณทำให้มันไปกินปลาที่อยู่ในระบบนิเวศวิทยาดั้งเดิมอะไรประมาณนี้ก็คือปลาในถิ่นนี่แหละเนาะใน gameplay นะคะ เราสามารถเลือกเข้าร่วมเป็นโหมดร่วมมือกับนักเดินทางคนอื่นคือภาพซ้าย หรือว่าจะโหมดประลองเพื่อแข่งขันกับนักเดินทางคนอื่นก็ได้ โหมดร่วมมือคือช่วยกันจับปลานั่นเองนะคะ แต่เมื่อเข้าร่วมโหมดใดก็ตามจะได้รับคะแนนในที่เอาไปใช้ในการรับรางวัลนั่นเอง คุณไม่ต้องเป็นกังวลไปเนาะ การทอดแหจะต้องใช้แต้มซึ่งในการดำเนินการจำนวนหนึ่งซึ่งสามารถทอดแหที่มีรัศมีจับต่างกัน3ประเภท แล้วก็แหเนี่ยก็จะรู้สึกว่าจะ จับปลาได้แตกต่างชนิดกันด้วยแหเล็กไม่สามารถจับปลาใหญ่ได้อะไรประมาณนี้ เมื่อแหสัมผัสโดนปลาจะมีโอกาสประมาณนึงที่จะจับปลาได้สำเร็จและได้รับแต้มเนาะแต่ถ้า มันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของปลาและประเภทแห การใช้แหขนาดเล็กเนี่ยก็จะจับปลาตัวเล็กได้ แหขนาดกลางจะจับได้ปลาตัวกลางซึ่งก็ตัวนี้ แหขนาดใหญ่คือตัวใหญ่ที่มันดูยาวๆหน่อยอะไรแบบนี้เนาะคุณ มันจะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น ส่วนการจับปลาด้วยวิธีอื่นโอกาสสำเร็จจะค่อนข้างต่ำเนาะ ให้เราเลือกใช้แหที่เหมาะสมเพื่อจับปลาที่รุกราน ในระหว่างการท้าทายจะมีปรากฏการณ์ช่วงเวลาคลื่นปลา อันนี้ก็คือปลาจะมารวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่และอันจะมีปลาขนาดพิเศษ AKA ก็คือตัวนี้ในรูปนะคะ มีอัตราการจับได้ต่ำและใช้แต้มดำเนินการสูงมากจะปรากฏขึ้น ก็จับปลาพวกนี้เข้าไปก็จะสามารถ ได้คะแนนเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เราวิธีเล่นคือเรามาคุยกับคุณจาร่า เดี๋ยวเราขออันนี้ไปก่อนนะ ว่า <laughs> จะดูหน้ากิจกรรมคะแนนจับปลาสูงสุด 1,000 ซึ่งมันจะเพิ่มสูงสุด ตามมีบันทึกของเพื่อนด้วยนะ เดี๋ยวแต่ละคน <laughs> รีบกันจังเลย มี preview รางวัล อันนี้ได้รับ1โอ้ทุกอันจะได้รับ1หมดเลยเหรอ แล้วคะแนนจับปลาสูงสุดจะเพิ่มขึ้นตามตรงนี้ เราสามารถ จับได้กี่ตัว เราสามารถจับตอนนี้เริ่มคุยกับคุณเขาเลยนะคะ แล้วก็เริ่มเล่นเนาะ ก็มีโหมดร่วมมือกับโหมดประลอง บันทึกของเพื่อนเพื่อนไปแข่งกันมาแล้วเหรอ เพื่อนแข่งในโหมดประลอง <laughs> แล้วเราต้องใช้อันนี้200ในการท้าทาย แล้วเรามีด้วยเหรอ เราไม่มีนี่ เราไม่มีเงินน่ะ การใช้งานแหมีแหเล็กแหกลางแหใหญ่ซึ่งก็ใช้เงินแตกต่างกันเดี๋ยวเราเล่นแบบโหมดร่วมมือกติกาเนาะคุณ ทำคะแนนก็คือทีมตกได้ถึง 4,000 แต้มจะได้100แต้มเหรออ๋อนับแต้มคือนับแต้มแยกกันแต่อันเนี้ยคือที่อยู่ใน 1,000 ข้างหน้าคุณ อันเนี้ยคือ คะแนนจับปลาปัจจุบันตรงข้างบนมุมขวา <laughs> แล้วก็ไม่ได้ชี้ให้ดูตั้งแต่แรกโธ่ นี่ก็คือ 1,000 ตรงมุมขวานี้ใช่ปะมันมีอันเนี้ย อันนี้คือที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้การทำคะแนนมีโหมดร่วมมือโหมดประลองเนาะมีคำอธิบายธีมการท้าทายด้วยนะมีนักล่าปลาคลั่ง <laughs> ที่มีเอฟเฟกต์สีเขียวตัวเนี้ยถ้าจับเข้าสู่แหขนาดเล็กหรือแหขนาดกลางจะปลาจะบ้าคลั่งเป็น15วิเนาะคุณ <laughs> แล้วก็มีจับได้ จับ1ได้ถึง5ก็คือปลาสีทองเนี่ยคุณอาจจะดำเนินการจะได้แต้ม5เท่า อันนี้สุ่มความมหัศจรรย์ <laughs> เป็นเอฟเฟกต์สีแดงรอบๆเนาะคุณก็จะได้รับ buff อย่างหนึ่งใน3อันนี้คืออย่างเช่นอันแรกก็คือทอดแหขนาดเล็กอย่างรวดเร็วโดยอัตโนมัติแต่ไม่ใช้แต้มเนาะคุณเมื่อทอดแหขนาดกลางจะได้เพิ่มเติมอีก2อันกับแหขนาดใหญ่จะใช้แต้มดำเนินการลดลงครึ่งหนึ่งก็คือเซอร์ไพรส์นั่นเองเดี๋ยวเราเริ่มจับคู่เลยนะคะ อันนี้มา วิเราได้อันนี้เหรอเอ๊ะเป็นแบบสุ่มความมหัศจรรย์เหรอ <laughs> อันนี้เหรอคะ มีแบบแล้วแต่ว่าเราเลือกยังไงเดี๋ยวเราเตรียมตัว เราเปลี่ยนตัวนิดนึงละกันเนาะคุณขอเป็นคนที่ขายาวหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะมาจะเริ่มแล้วเริ่มแล้วอันนี้มีกด2เพื่อเปลี่ยนแห เนาะคุณ อันนี้เราจับเป็นปลาเล็กก่อน เรากด2ได้ อุ้ย อันนี้ดีกว่า จับไม่สำเร็จด้วยอ่ะ มีจับไม่สำเร็จ <laughs> แอบจับไม่สำเร็จ น้องปลาตัวต้องเปลี่ยนเป็นแหใหญ่ไหม มีอันนั้นแห2แห <laughs> มีแห1นี่ไงเราจับแห1ละกันเนาะนี่แห3อุ้ย จับไม่สำเร็จด้วยหรอ มีจับไม่สำเร็จด้วยคุณ อุ้ยเราอยากได้ตัวใหญ่อ่ะเอา ตัวเล็กจับไม่สำเร็จเฉย อุ้ย น้องปลาต่างถิ่นมาแล้ว อุ้ยจับไม่สำเร็จ ใครจับสำเร็จไปขอบคุณนะคะ มีโอกาสจับไม่สำเร็จด้วยอ่ะ โอ้โห เราจับไม่สำเร็จแล้วเหรอ อ่ะ เราจับเป็น ปลาเล็กละกันได้ไหม เราจับปลาเล็กแทน อ่ะ ปลาใหญ่ก็ได้ อ่ะ อือหือ เพื่อน แย่งกันจับ นี่มีเอฟเฟกต์ <laughs> จับ ไอตัวนี้ก็ได้ นี่แน่ ทอดแหขนาดเล็กอย่างรวดเร็วไงล่ะ <laughs> มีจับไม่สำเร็จเยอะมากคุณ แต่ว่าเราแค่แบบทอดแหไปเรื่อยๆเนาะ มีไม่สำเร็จแต่ไม่เป็นไร เราเลือกเป็นแหขนาดกลางก็ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ 8,000 เพื่อนอยู่ที่ 8,000 น้องปลากำลังจะปรากฏตัว มุมซ้ายอีกป่ะ อุ้ย อุ้ยมีเพื่อนจับสำเร็จไปแล้ว <laughs> อือหือ ฉันพยายามจับตัวใหญ่มาก นี่ตัวใหญ่นี้ดีกว่า ไม่รู้จับสำเร็จไหม แต่ว่าทอดไปก่อน <laughs> ทอดไปก่อนจ้า <laughs> โอ้โห ได้มา 10,000 ขอบคุณค่ะ เผอิญว่าได้รวมทีมแล้วก็โอเคนะคุณ ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยกันนะคะ คะแนนได้600 อ๋อ งั้นก็อย่างน้อยก็เล่นวันละ2รอบถึงจะได้ครบ 1,000 เนาะ นี่ไงวันนี้ได้600นะคะ ก็จะได้รับรางวัลอันนี้มาอันแรก มีรางวัลปฏิบัติการพิเศษด้วยนะ <laughs> คือแบบเราต้องรับไปเรื่อยๆหรอ มีจับปลามหัศจรรย์ได้5ตัว งั้นก็ต้องแบ่งๆกันจับกับเพื่อนเนี่ยแหละ มีเข้าโหมดประลอง1ครั้งด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า อยากได้รางวัล <laughs> คุณก็มาเข้าโหมดประลองเพิ่ม งั้นเดี๋ยวเราเล่นเป็นโหมดประลองให้อีกอันหนึ่งดีไหม เราสุ่มได้อันนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> สุ่มความมหัศจรรย์นะคะ โอเค เหมือนเดิมเลย ก็คือเดี๋ยวมันจะมีน้องปลาที่มี ออร่านี้เพิ่มมา โอเค เราหลานหยานก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก ทีนี้ก็เริ่ม โอ้โห มีแต่น้องปลาตัวเล็กเหรอ เราเลือกเป็นแหแบบกลางได้ไหม อือหือ เพื่อนทำคะแนนกันเร็วมากกับคุณ <laughs> เพื่อนทำคะแนนเร็วมาก เดี๋ยวน้องปลาจะปรากฏตัวแล้ว อุ้ย เราได้เหรอ เอาไม่ใช่ <laughs> โธ่ โอ้โห นี่แน่ ขอปลาตัวใหญ่หน่อย อุ้ยไม่ใช่ อันนี้อันที่3พยายามจับเราจะกดไปเรื่อยๆนี่แหละคุณ เดี๋ยวก็สำเร็จเอง อุ้ยมีคนได้ไอ้นี่ด้วยอ่ะ <laughs> คะแนนเพิ่มสูงอย่างขึ้นสูงอย่างขึ้นอย่างรวดเร็ว <laughs> ไม่เป็นไรเราค่อยๆเล็งเป็นต้องใช้แหใหญ่เท่านั้นนะน้องถึงจะจับได้ อ้าวไม่ใช่เราอีกแล้วคุณ <laughs> ไม่เป็นไรแบ่งกัน นี่แน่ เราจับตัวใหญ่นะคุณพยายามเล็งตัวใหญ่หน่อย นี่เล็งตัวใหญ่ไว้ เล็งตัวใหญ่หน่อย ตัวใหญ่มาตรงนี้มาไม่ต้องแย่งกันทุกคน <laughs> ปลามันมีเพียงพอ นู่น มีเพื่อนจับในนี้ไปแล้วอ่ะ มีตัวนี้ ไม่รู้สิ ภายใน10วินาทีถ้าทอดแหขนาดกลางจะสุ่มโอเค นี่แน่ หมดแล้วจ้า <laughs> หมดแล้ว <laughs> นี่แน่ขอมันมีบัฟเอฟเฟกต์เสริมมาอยู่เนาะ ไม่เป็นไร เราไม่ได้ <laughs> เราก็สลับกันได้โอ้เพื่อนไปถึง 12,000 แล้วเหรอ ตัวนี้มันไม่ยอมจับ เราไม่ยอมให้เราจับ น้องปลากำลังจะปรากฏตัว อยู่มุมซ้ายนู่น ไม่สำเร็จอีกแล้ว เราไม่มีใครจับสำเร็จเลยเหรอ โอ้โหมีคนคุณนั้นเขาจับสำเร็จไปแล้วเก่งจังเลยอ่ะ <laughs> เราก็เก่งนะเนี่ยเราจับได้ตั้ง9,000 คะแนนแล้วนะถึงจะไม่ได้สูงสุดที่สุดแต่ว่าก็ได้สูงแล้วคุณ นี่ขอนี้นิดนึงตัวสุดท้ายอ่ะคลิกแบบ <laughs> คลิกจนเมาส์ <laughs> เราได้ที่2ขอบคุณนะคะมีแต้มเปลี่ยนแปลงรางวัลอันดับ เอ๊ะแล้วอ๋อได้อีก500นะคะงั้นก็พอดีเกินพอดี <laughs> เกินไปแล้ว <laughs> ถือว่าไม่เร็วนะคุณสำหรับกิจกรรมอันนี้ได้รางวัลอันนี้มานะคะจับปลาถึงเท่าไหร่นะ จับปลาถึง700หรอใช่ไหม อ๋อถึง 1,000 ไม่ใช่ถึง700เดี๋ยววันสุดท้ายก็คือมันคะแนนมันเพิ่มสูงสุด3วันน่ะ จะสะสมปลามหัศจรรย์ <laughs> ตัวแบบได้ปลาขนาดพิเศษ1ตัว ไม่รู้อ่ะน่าจะได้ <laughs> รอบหนึ่งแหละอันนี้เพิ่งได้มาปลามหัศจรรย์คือปลาที่มีบัฟปะคุณพยายามมองหานิดนึงเนาะตรงนั้นแหละค่ะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะคะเราก็ได้น้องปลามาในตู้เดี๋ยวเรามีตู้ปลาอยู่ในบ้านกาน้ำชานี่หว่า ตู้ปลาฉันอยู่ไหน <laughs> ฉันหาตู้ปลาก่อน นี่ไง อันเนี้ยตู้ปลา มาตั้งมันกลางบ้านเลยเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะใส่ เอาแล้วฉันมาอยู่ตรงไหนของบ้าน <laughs> เราจะใส่ปลาก็ไปจัดการตู้ปลา นี่เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาปลาอะไรใส่ลงไป อันนี้เลี้ยงมาสัก อ่ะ ใส่เพื่อนมันเข้าไปด้วย ทำไมตัว แกตัวนี้ฉันทำหน้าแบบแปลกๆ เอาตัวนี้ เอ้า ได้แค่3เองเหรอ ในตู้ตั้งใหญ่เนี่ยนะ เคาะเบาๆ น้องจะตกใจ เคาะอีกที <laughs> เฮ้อ แล้ว3ตู้ตั้งใหญ่3ตัวเหรอเนี่ย น้องอาจจะอึดอัดเนาะคุณ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ข้างหลังมันไม่เห็นด้วยเนาะ